สวัสดีพี่น้องที่รัก คนเราจะได้ชื่อว่าเป็นคนดี สำหรับคนอื่น ขอเพียงแค่มีท่าทีจากภายใน ที่ซื่อๆ ดุจทารกน้อย ยินดีต้อนรับผู้อื่นทุกคนด้วยใจบริสุทธิ์พี่น้อง ถ่ายทอดความดีในใจนั้น ออกมาตรงๆ โดยไม่ต้องห่วงว่าจะสวย หล่อ ดูดีอย่างไร จะพูดเพราะ ถูกหลักภาษา ถูกมารยาทหรือไม่ เพราะ ช่างเทคนิคทางภาษา คำพูดคำจา กิริยามารยาท เป็นแค่เครื่องมือเพื่อช่วยเหลืออธิบาย ของแท้ ที่มีอยู่ ให้คนเข้าใจเท่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใดทั้งสิ้นเลยพี่น้อง คือ หัวใจ ที่ใสบริสุทธิ์ของคนคนนั้น ที่ถ้าใครไม่มีเสียแล้วนะพี่น้อง ถึงจะพูด เขียน ภาษาสวยเพราะแค่ไหน มารยาทการจัดการ จะดีเพียงใด ก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่เป็นตัวตนของคนคนนั้น ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยพี่น้อง และไม่ได้ทำให้พระ สามารถ เสด็จเข้ามาแทรก ประทับอยู่ระหว่างกันและกัน ที่เป็นแบบนั้นได้เลย พี่น้องที่รัก ถึงพระองค์จะอยากแสนอยากที่จะเสด็จเข้ามาประทับอยู่กับเราเพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะ ความไม่ซื่อตรงจริงใจของเรา ไม่ยอมให้พระองค์เสด็จเข้ามา พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ